สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมกลับมาพบกับบ่าวหลองคือเก่านะครับในคลิปที่2นะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ 20 นะครับเดือน 7 2565 นะครับคลิปนี้ก็มัดรวม4นอยนะครับผมมีนอยเฉพาะกิจเนาะรอบพิเศษรอบปกติและก็ VIP นะครับผม แต่ว่าผมก็จะเน้นให้ในนอยเด่นนะครับเนาะในเลขเด่นนะครับ สำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ก็ถือว่าทำการบ้านผ่านนะครับเมื่อวานนี้เนาะก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆ FC เนาะเมื่อวานนี้ก็มีพี่ๆ FC คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ว่ามีโชค ในโค้งสุดท้ายนะครับผม ก็ผลที่ออกนะครับพี่ๆ251 กับ 53 นะครับรอบเฉพาะกิจนะครับผม35 ผมบ่มีนะครับเนาะก็มาเป็นตัวเด่นแทนนะครับเป็นตัวเด่นแทน3ส่วน2ไปอยู่หน้าซะงั้นนะครับ2ไปอยู่หน้านะครับผม ส่วนรอบพิเศษนะครับสำหรับที่ผมเน้นให้นะครับ700กับ89 700กับ89อันนี้โบมานะครับพี่ๆในรอบพิเศษเนี่ยโบมาที่ผมเน้นให้นะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับในรอบพิเศษนะครับ ออกตัวเก่านะครับเพราะว่าวันก่อนนี่ถ้าผมจำบ่ผิดน่าจะออก789หรือ5 7 589นะถ้าจำบ่ผิดนะครับเพราะ589กับ789นะครับ แล้วกลับมาออก00ออกได้จังไดนะครับเนาะ00นะครับ ส่วนรอบปกตินะครับผม393กับ80นะครับผมกะ นี่ครับมาเข้าตัวเน้นๆนะครับนี่ครับ3993นะครับผม นะครับถ้าไปตามในตัวเน้นผมนี่ก็น่าจะมีโชคกันนะครับ3ตัวกันเนาะเฉียดอีกแล้วเฉียดอีกแล้วนะครับตัวเดียวอีกแล้วนะครับ ส่วนรอบ VIP นะครับตัวรองนะครับที่ผมให้ไปนะครับ646กับ31นะครับผมการมาเข้า31ตรงๆนะครับผมเนาะตัวเน้น2ตัวนี่ถือว่ามานะครับเมื่อวานนี้ นะครับเสียดายที่ผมวิ่งรูดตัวพิษนะครับเนาะพี่ๆเนาะถ้าเกิดผมวิ่งรูด3นี่คิดว่าความมั่นใจพี่ๆ FC น่าจะมีนะครับ เนาะอันนี้ผมไปให้วิ่งรูดที่2นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ2บ่มาเลยเมื่อวานนี้นะครับผมมาเป็นตัวเด่นแทนนะครับ นี่ครับผม ตัวเน้นก็จะมา3993เนาะแล้วก็31ตรงๆตรงๆนะครับ สำหรับแนวทางมื้อนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนทุกครั้งเนาะตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางในโค้งสุดท้ายนะครับผมให้เด่นไปที่นะครับ ผมให้เด่นไปที่ 0 นะครับผม และก็9นะครับ 0 และก็9นะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับผม สายวิ่งสายรูดนี่ ผมให้ไปที่9นะครับพี่ๆเนาะ ถ้าไผบ่มัก9ก็ลองพิจารณาเลข0เลข0เบิ่งนะครับ เพราะว่ามันเด่นในสูตรเนี่ยมันเด่น2ตัวนี้นะครับ ก็ผมจะเน้นไปในรอบพิเศษนะครับ เน้นไปในรอบพิเศษรอง รอบปกตินะครับ ก็เป็นอย่างคือให้ลองนะครับพี่ๆก็ถ้ารอบพิเศษบ่มานะครับพี่ๆเฮาค่อยตามรอบปกตินะครับ แต่ถ้ารอบพิเศษมาแล้วนะครับก็ แล้วแต่พี่ๆจะพิจารณานะครับก็จะหยุดก็ได้นะครับเนาะถ้าหยุดเฮาก็ได้อยู่แล้วนะครับเนาะแต่ว่าท่านใดอยากไปรอบต่อก็ลองไปรอบปกติต่อนะครับสำหรับแนวทางนะครับพี่ๆแต่ว่าภาพรวมก็คือมัดรวมสีน้อยเนาะถ้าไผทุนหลายก็ ลองเอาไปเป็นแนวทางตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับรอบพิเศษรอบปกติ แล้วก็ VIP ได้นะครับผม สำหรับเด่น0นะครับพี่ๆเด่น0ผมให้ไปที่ 01 นะครับ 03 นะครับ 04 นะครับผม และก็06 นะครับ ส่วนเด่น9นะครับวิ่งรูดที่9ผมให้ไปที่ 90 นะครับ 91 นะครับ 94 ปิดท้ายด้วย 96 นะครับผม ส่วนตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับ ผมให้ไป 04 นะครับ 01 นะครับผม 96 และก็94 นะครับผม จะประมาณนี้นะครับ 4 คู่เนาะถ้าไผมักก็ลองตามได้นะครับเมื่อวานนี้ ก็มาในตัวเน้นนะครับเนาะ31 กับ 39 นะครับ สำหรับหลักร้อยนะครับหลักร้อยในสูตรนี้ผมให้ไปที่เลข3นะครับ ผมให้ไปที่เลข3นะครับผม 304 นะครับผม 396 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆ เนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับก็ขอให้มาในตัวเน้นนะครับขอให้มาตัววิ่งรูดตรงๆนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆกำลังแรงใจนะครับผมก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับถ้ามีเวลาก็รับชมโฆษณานะครับเป็นกำลังใจให้เบาหลองในเด้อครับผมเนาะเว้าผิดนะครับประการใดนะครับผมก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ แนวทางทุกแนวทางนะครับ ผมก็ทำเต็มที่นะครับ ก็อยากให้พี่ๆ FC มีโชคกันทุกคนนะครับ เนาะแอดให้ไปนะครับเนาะแอดให้ไปกับบ่แม่นว่า บ่อยากให้แนวทางเข้านะครับก็อยากให้เข้านะครับเนาะ แนวทางบ่เข้านี่อย่างที่บอกนะครับบ่มีกำลังใจบ่มีกำลังใจทั้งเฮ็ดงานทั้งเฮ็ดคลิปนะครับพี่ๆ FC นะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมเนาะยามใดแนวทางเข้านี่โอ้ยบ่ลองเฮ็ดงานนี่แล่นเฮ็ดนะครับพี่ๆเนาะแล่นเฮ็ดนะครับเพราะว่าดีใจกับพี่ๆ FC นะครับผมก็บ่ค่อยได้ เสี่ยงโชคปานใดนะครับพี่ๆเพราะว่าผมเคยเว้ากับพี่ๆ FC ไว้ว่าผมเป็นคนให้นะครับแล้วผมไป เอาไปเสี่ยงโชคแล้วมันบ่แม่นทางของเรานะครับพี่ๆเนาะเฮาให้แล้วเล่น เล่นเองนะครับก็คือมันบ่ได้นะครับบ่มีโชคนะครับผมเนาะก็อยากให้พี่ๆ FC มีโชคมากกว่านะครับผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับกำลังแรงใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ